นี่คือชนเผ่าแอฟริกา 2 ปีที่แล้วเราเคยมาเล่นซ่อนแอบกับชนเผ่าไปแล้ว แต่เราแพ้เพราะพวกเขาเจอเราเร็วเกินไป แต่พวกเราไม่ยอม เราคือราชาแห่งซ่อนแอบ เพราะฉะนั้นครั้งนี้ทีมเราได้เตรียมตัวมาอย่างดี และจะพรางตัวกันให้เนียนที่สุดเพื่อหลบหลีกจากชนเผ่า และผมจะค่อยตามชนเผ่าเพื่อดูกันไล่ล่าสุดโหดในครั้งนี้ มาดูกันว่าทีม My Mate Nate จะเอาชนะชนเผ่านักล่าที่แอฟริกาได้หรือเปล่า ก่อนจะดูคลิปอย่าลืมกระทืบไลค์กดติดตามช่อง My Mate Nate และอย่าลืมสั่งซื้อ My Snack มันฝรั่งทอดที่โคตรอร่อย ผมเองจะอยู่บนทีมชนเผ่านะครับ เพราะว่าถ้าเราฝากกล้องกับพวกเขา เขาไม่รู้จะไทยอะไร ไทยยังไง แล้วภาพมันจะไม่มี เพราะฉะนั้นผมจะวิ่งตามพวกเขา ผมจะไม่ค่อยช่วยเรื่องการจับทีม เพราะผมรู้พวกเขามีชุดพรางตัว แต่ผมจะเป็นแต่กล้องและพยายามวิ่งตามพวกเขาให้ได้ครับ
มา
ออกคนแรกมีสิทธิ์เลือก
เลือกก่อน โอ้น้อยออก ไปชุบไปชุบ
เป่ายิงชุบ พี่ชนะ พี่ฉลาดอยู่แล้ว พี่เอาชุดสิงโตดีกว่า นี่
เดี๋ยวนี้โง่สุดเอาชุดพรางเลย
โอ้น้อยออก
ธรรมชาติสุด
ชุดพรางอยู่แล้ว
พี่วิทย์ได้ใส่ชุดหญ้าแน่เลย พี่ออกช้า
พี่วิทย์
ยากอันนี้
ยัง
ไงอ่ะแค่นี้เหรอ
ทั้งชุดเลยทั้งหมดนี่เลยของพี่หมดเลย
เลือกเลย
มึงเอาเขียวขนาดนั้นเลยเหรอ
ผมจะขึ้นต้นไม้
ไอ้เหี้ยกินตะกีนเลยนะมึง
ขึ้นต้นไม้
ไปซ่อนไปซ่อน
เดี๋ยวชุดสัตว์ชุดสัตว์
ชุดฟาง กองกระตักเลยเราต้องพันให้มิดครับทุกคน
เปลี่ยนชุดก่อนเลยไม่รู้ว่าชุดพรางได้มากน้อยแค่ไหนนะ
เดี๋ยวสิงโตนี่มันไม่เหมือนที่คิดไว้วะใช่สิงโตที่คิดไว้มันสิงโตการ์ตูนนี่ว่ะ จะเห็นกูไหมเนี่ย
สกรีนดำ นี่ด้วยพี่อ่ะรูดเลยพี่
ชุดนี้
โอเครูดแค่นั้นพอพี่
ไอ้เหี้ยชุดแม่งสั้นกว่าตัวกูอีก
ไอ้เหี้ยและหญ้าแม่งคนละเขียวกันกับที่ตรงนี้
นี่แหละหาผมไม่เจอแน่นอน ไปละผมไปแล้วครับ
ทุกคนตอนนี้ผมแต่งเรียบร้อยแล้วเดี๋ยวใส่รองเท้า
เฮ้ยมันเป็นพ็อปเฉย
ๆพี่ชาร์ปหายไปไหน พี่ชาร์ปหายไปแล้ว
เข้าป่าไปแล้วพี่สิงโตการ์ตูน
เอาเว้ยงั้นชีวิตไปก่อนนะทุกคน
เหี้ยแล้ว
นี่น่าจะโอเคแล้ว
มันจะล่วงลง กูไปก่อนแล้วนะบอลไปเยี่ยกูไปแล้วไอ้
เวลาซ่อนตัวเหลือไม่มากแล้ว ทุกคนต้องรีบกระจายตัวกันหาที่ซ่อนตัวให้เร็วที่สุด
อยู่ไม่ได้แล้ว
พี่บอย5 นาทีพี่บอยช่วยก่อน
มึงทำอะไร
มาช่วยก่อน
เดี๋ยวดูทุกคน มันเป็นหญ้าแห้งๆอ่ะช่วงเนี้ย เราต้องรีบไปแอบเลย5 ที
โอ้ยโอ้ยไอ้ต้นไม้หนามแบบปักเต็มตัวเลยป้า help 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 me please back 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 lower lower ต้องให้เขาช่วย recommend me please
ผมเจอรูอ่ะแต่ผมไม่กล้าเข้าไปว่ะ
พี่บอยกบเลย
โอ้ยบอล กว่ากูจะกบให้มึงเสร็จไปข้างในเลย
แล้วผมใส่สีดำพี่บอยโอ้โหผิดแผนหมดเลยชิบหายแล้วผิดแผนหมด อุ้ยอุ้ยหนามเต็มเลยหนามเต็มหลังเลย โอ้ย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 
โอ้
โอ้ โอ้ยทั้งมือทั้งหลัง
โอ้มือติดมือกู
โอ้โอ้
กูเอาออกให้มือมันตามมือกู
โอ้
หนามที่นี้มันแรงมากจริงๆ ดูผิวหนังของชนเผ่าแอฟริกานะครับ มีรอยมีแผลเต็มแขนเต็มตัว เพราะระวังที่เขาล่าสัตว์และใช้ชีวิตประจำวันแบบนี้ เขาจะโดนหนามแบบนี้บ่อย ที่เห็นทีม My Mate Nate บ่นเรื่องหนามคือเหมือนเจ็บจริงๆ
กูเอาออกให้มือมันตามมือกูเต็มตู้เต็มหลังเลยสัส ยังเดี๋ยว โอ้ยเหี้ยติดมือกูด้วย
ผมน่าจะเข้าป่าเนี่ยทุกคน น่าจะเข้าไปนอนในป่าอย่างนี้
เพื่อ FC ของน้อง My Mate Nate พี่วิทย์จะเข้าไปในป่า เย็ดเท่ดูทางซะก่อน
คือชุดกับสถานที่ แม่งไม่เข้ากันเราจะแอบตรงไหนได้ โอ้นี่ก็หนาม ทั้งนั้นโอ้ย หนามแม่งเยอะจัด
ผมจะมุดเข้าไปในนี้ เข้าไป เนี่ย1 นาทีแล้วทุกคน ไอ้สัตว์มีแต่หนาม
โอ้ยโอ้ย น้ำติดต้น ชิบหายแล้วรอบนี้ แล้วต้นไม้ก็ไม่ได้เขียวด้วย
โอ้ยทุกคน เนี่ย โอ้ย วิทย์ต้องเข้าไปให้ลึกที่สุด โอ้ยลำบากหนามมากวะเนี่ย
พี่อยู่นั้นนะ ผมอยู่ตรงนี้
โอ้ยโคตรตายอยู่หน้าพีท สึกเขียวๆนั่นแหละ
อันนี้หนามปะวะ อันนี้ไม่ใช่หนาม แถวนี้แหละ อ๋อลงว่า นี่
ไม่มีที่หญ้าเลย เนี่ยนอนมันตรงนี้แหละ เฮ้ย รอบนี้ต้นไม้ไม่ค่อยเขียวเลยอ่ะอันนี้คือเขียวที่สุดที่แบบ ใกล้เคียงที่สุดที่เท่าที่จะหาได้ตรงนี้แล้วนะเนี่ย
เราจะจัด My Mate Nate ทัวร์รอบประเทศไทยนะครับ พร้อมของแจกเยอะมากรางวัลสุดพิเศษ เกมสนุกสนุกและสินค้า Limited Edition อยากจะเจอแฟนคลับทุกคนทั่วประเทศนะครับ เราจะไปทั่วไทยทุกภาคนะครับ สุราษฎร์หาดใหญ่ศรีราชา กรุงเทพ เชียงใหม่ นครสวรรค์ อุบล ขอนแก่น โคราช และที่อื่นๆนะครับ และทุกคนจะได้มีโอกาสลองชิม My Snack ด้วยนะครับ ทุกคนเข้าฟรีนะครับ ไม่มีค่าเข้านะครับ ทุกคนสามารถมาสนุกด้วย และที่สำคัญลงทะเบียนก่อนเข้างานเพื่อได้ส่วนลดสินค้าแบบพิเศษมากนะครับ มาเจอ My Mate Nate โค้ชนายบอยรีวิวของเพียวชาร์ปบอลและทุกคนในทีมงานนะครับ หวังว่าจะได้เจอกันนะครับ เกมเริ่ม
ตอนนี้เกมเริ่มแล้วนะครับผม
ตอนนี้เกมเริ่มแล้วนะ ผมไม่รู้ว่าเขาจะหาผมเจอหรือเปล่า
เนทก็พูดภาษาเขาไม่ได้ เขาก็พูดภาษาเนทไม่ได้ แต่คิดว่าพวกเขาเข้าใจนะ เกมได้เริ่มขึ้นแล้ว และแต่ละคนก็ได้ที่ซ่อนกันครบ มาลุ้นกันว่าใครจะเป็นคนแรกที่จะถูกเจอจากการล่าของกลุ่มชนเผ่า
เขาเริ่มแล้วทุกคน ผมยังไม่เสร็จเลย ยังไม่เสร็จ สถานที่ไม่อำนวย ได้แค่เอาผ้าคลุมตัวนี่แหละ
อ๋อนี่คือชุดกับกิ่งไม้ แมงพันกันหมดแล้ว
ตั้งแต่แรกชนเผ่าแยกกลุ่มกระจายไป และสังเกตดีๆ เขามองพื้นทันที และกำลังแกะรอยเท้าของทีมงาน พอคิดไปแล้ว มันไม่น่ามีรอยเท้าของรองเท้ามนุษย์เท่าไหร่ แถวนี้มีแต่สัตว์ป่า เพราะฉะนั้นงานเข้าแล้ว และพวกเขามีอาวุธลับอย่างสุนัข ไว้ตามรอยคนซ่อนตัว ซึ่งหมามีความสามารถเหนือกว่ามนุษย์อยู่แล้ว เขาสามารถดมกลิ่นและไล่ล่าเหยื่อของเขา วันนี้เราน่าจะเห็นความสามารถของน้องหมาของชนเผ่าด้วยนะครับ แต่หวังว่าชุดพรางตัวของเราจะได้ผลจริง กลุ่มชนเผ่าเริ่มแกะร่องรอยของคนซ่อนตัว มาดูกันว่าพวกเขาจะใช้เวลานานแค่ไหน เพื่อเช็ครอยเท้าของคนซ่อนตัว ที่แรกเข้ามาเช็ครอบต้นไม้ใหญ่ เหมือนกลุ่มชนเผ่าสังเกตเห็นบางอย่างที่ผิดปกติในพุ่มไม้ใหญ่แห่งนี้
โอ้โห น้องหมามาด้วย
โอ้โห ไม่ถึง1 นาที ไม่ถึง1 นาทีพี่เวท
คนนายวิ่งแนบไปแล้ว ของพี่วิทย์นี่ติดกับ
โอ้ผมได้ยินเสียงโวยวายกันมาก เสียงโวยวายกันสุด
เสียงหัวเราะอยู่ใกล้เลย
ผมวิ่งไม่ทัน
โอ้เหนื่อย
พี่วิทย์และนายโดนจับแล้วในเวลาไม่ถึง 3 นาที ชนเผ่านี้ไม่ธรรมดาและเป็นนักล่าของแท้ ตอนนี้เหลือ 4 คน บอน บอย เพียวและชาร์ปมาลุ้นกันว่าใครจะเป็นรายต่อไป หรือว่าทุกคนจะรอด
โอ้โห ปีที่แล้วเจอคนสุดท้าย ปีนี้จะเจอคนแรกเลยไงวันเนี้ย
นายโดนเจอแล้ว
พี่พิษแหละไม่น่าไปใจเอ๋เขาเลย
อันนี้ก็ชุดของนายนะ
เขาจะไม่เห็นแล้วโอ้
ตกใจ โอ้ไปแล้วกูไปแล้ว วิ่งหนักว่ะ
ใส่ชุดนี้เหรอ
ก็เป็นสิงโตไง
ตอนนี้เจอวิทย์ เจอนาย และเจอชาร์ป3คนภายใน 5 นาทีแรก
โคตรเร็วเลย นอนแป๊บเดียวเสียงมาแล้ว หัวเราะคิกคักคิกคักคิกคักตอนผมนอน
ไม่น่าเชื่อว่าเวลาแค่นี้จะเจอไป2คนแล้ว ไม่ใช่แค่เราที่เตรียมตัวมา พวกเขาก็พร้อมรับมือเรายิ่งกว่าเดิมอีก
พี่ชาร์ปโดนแล้วว่ะ
ตอนนี้เสียวงูครับ เสียวงูมากกว่าเสียวชนเผ่าฮะ
เฮ้ย เฮ้ย เขาน่าจะเจอคนต่อไป
เสียงคนโคตรเยอะทุกคน
เฮ้ย มาแล้ว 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 ไอ้เห็นกูแล้วไม่ขำด้วย ไป
ไอพี่เพียวไอเวนพาวิ่งมาทางนี้
ไอ้ยิงคอกู
เฮ้ยเขาเจอชุดพรางตัวของเพียว สุดยอดเพียว
ไม่มีเขียวขายเกียงเลย ขนาดมีชุด ช่วยไม่ได้เลย เพราะอะไรรู้ไหม
เพราะอะไร
ดูสีชุด กับสีป่าในตอนที่เรามาตอนนี้ คนละเฉดกันเลย
ปีที่แล้วทุกอย่างเขียว
มันเขียวแบบชุดเลย
แต่รอบนี้ทุกอย่างมันแห้ง หลังเพียวโดนจับได้ในไม่ถึง1 นาที กลุ่มชนเผ่าเจอตัวคนแอบอีก มันเร็วกันไปแล้ว
กูไปแล้ว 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 พี่เพียวแม่งพามาหา เอ้น้องตกใจ โดนท่าอะไร
กูไปแล้วไปแล้ว เฮ้ยตอนนี้มันเหลือบอยคนสุดท้าย ไม่น่าเชื่อว่าภายในไม่ถึง 10 นาที ชนเผ่าเจอเกือบทุกคนไปแล้ว เหลือบอยเพียงคนเดียว บอยจะรอดจากชนเผ่าได้อีกนานแค่ไหน หรือเขาจะแอบโหดจนชนเผ่ายอมแพ้ หัวหน้าชนเผ่ามาแล้ว ดูเขากำลังแกะรอยเท้า เขามองพื้นแล้ว กำลังหารอยเท้า ตอนนี้กลุ่มชนเผ่าเริ่มกระจายกลุ่มอีกครั้ง เพื่อตามหาบอยที่เหลือรอดคนสุดท้าย เขาจะเจอหรือเปล่า
มันเอสมันเอส no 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 no
เฮ้ย เฮ้ยเขาคิดว่าเขาเจอ เขาคิดว่าเขาเจอแล้ว
No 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 เฮ้ย
ไอ้เหี้ย ไอ้เหี้ย
加子加子加子
เหนื่อย
ครบไปแล้วสำหรับเล่นซ่อนแอบกับชนเผ่าพวกเขาเจอทั้ง 6 คนในไม่ถึง 15 นาทีเรา ชอบชุดคุณบอยมาก เพียว
เต็มไป
เขียวขนาดนี้ แอบตรงไหนก่อนดูมองไปมีแต่น้ำตาล
เป็นยังไงบ้าง
ต้นไม้กินคนที่แอฟริกา
ต้นไม้กินคนของแท้คือมันมีหนาม
ใช่
แล้วโดนมันดึงตัวจริง
โอ้แต่ตื่นเต้น พอไปเข้าไปใกล้แล้วตื่นเต้นเวลามันแบบ
เขาอยากได้
ชอบ
ให้ไปเลยนี่ของพี่วิทย์ เขาก็เอาหมด ชอบ เขาอยากได้ ให้ไปเลย
เอาไปเลย
พวกเขาเอาชุดไปแล้วและไม่รู้เขาจะใช้ยังไงแต่ก็ดีใจที่เขาชอบแล้วถ้าเกิดว่าคุณชอบคลิปแบบนี้อย่าลืมกดไลค์กดติดตามช่อง my mate nate เพื่อว่าเราจะได้ทำคลิปแบบนี้เพิ่มเติมและที่สำคัญที่สุดอย่าลืมสั่งซื้อ My Snack มันฝรั่งทอดที่โคตรอร่อยและเราจะเจอกันในทัวร์รอบประเทศไทยนะครับทุกคนเข้าฟรี